สวัสดีค่ะ พ้อกับยายมงอีกแล้ว มื้อนี้ยายมงสิมาเฮ็ด ผัด ผัดหมูค่ะ ผัดเผ็ดหมูใส่บักเขือ วัตถุดิบก็มี อันนี้เนื้อหมูหั่นซอยค่ะ บักเขือ ซอยแช่น้ำไว้ ใส่เกลือลงนำค่ะ ใส่น้ำเกลือไว้ ก็มีพริกหั่นซอย ใบบักกูด ใบโหระพา พริกแกง แล้วก็นมสดค่ะ ลูกชายมัก มักใส่นมสดค่ะ วัตถุดิบก็มีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เริ่มแรกเอาน้ำมันลงไปเลยค่ะ พริกแกงลงไปผัดค่ะ ผัดพริกแกงให้หอมค่ะ หมูลงไปเลย หมูสุกปรุงเครื่องเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยค่ะ น้ำตาลค่ะ รสดีลงไปหน่อยนึงค่ะ ผงชูรสค่ะ ใบมะกรูดค่ะ เติมน้ำลงไป นิดหน่อยค่ะ มะเขือลงไปค่ะ ผัดให้มะเขือสุกค่ะ พริกหั่นซอยลงไปค่ะ สุดท้ายใบมะกรูดอีกค่ะ ใบมะกรูดฉีกลงไปอีก ใบโหระพาค่ะ ตามด้วยนมสดนิดหน่อยค่ะ
ให้บุญให้สูอีกแล
ชิมรสค่ะ แซ่บแล้วจ้าพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผัดมะเขือ ผัดหมูใส่มะเขือ ใส่นมสดนำค่ะ เสร็จเรียบร้อยแซ่บแล้วพี่น้อง ปิดเตาได้เลยค่ะ เตาเรียบร้อย หน้าตาค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง ตักใส่ถ้วยใส่จาน พร้อมกินได้เลยค่ะ มาเด้อ มาแซ่บๆนำกันกับยายมงเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวสวยนำกันเด้อค่ะ กินข้าวเที่ยงนำกัน คลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยายมงก็ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากกดติดตามให้ยายมงนำแหน่เด้อ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ